ครับ สวัสดีครับนะครับผมนายยูน Studio Fishing นะครับ วันนี้นะฮะก็จะพาไปดูนะครับน้าโต้งครับของทีมงานน้ำกระจายนะพิชิตแก๊งตบเด็กนะครับผมแก๊งตบเด็กที่นี่ก็คือที่บ่อคนนนท์นะครับ โอ้โหนี่แบบ มันเป็นอะไรที่ สร้างตำนานมากครับกับที่บ่อคนนนท์นะครับ ในการได้แก๊งตบเด็กนะครับโอ้ นานๆจะเจอตัวกันนะครับ แต่น้าโต้งนี่ก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ได้มาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมาลุ้นน้ำหนักกันดูนะครับ เอ๊ะ นั่นใครเอ่ยโอ้โห
เย่ เป
หน้าตาคุ้นๆฮะ นั่นหนึ่งนะไอคลิปฟิชชิ่งนะครับ แบกไปมาให้ ตอนนี้น้าโต้งก็ยัง
เด็กมาครับตบเด็กมาครับโต้
พยายามประคองปลาขึ้นมาครับ เพื่อ ที่จะพาเข้าเปลนะครับ เพื่อที่จะเอาไปชั่งน้ำหนักกันนะครับ
ปลาบึก
ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าตัวนี้นะครับน้าโต้งเราจะ ได้น้ำหนักปลาที่เท่าไหร่นะฮะแล้วตอนนี้ก็ ขึ้นเปลนะฮะ เข้าเปลเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆเราจะพากันไปนะครับ
ยาวใหญ่ยาวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับโอ้โหค่อนข้างจะ
ยาวเต็มแพเลย
เต็มเปลนะครับ ตัวนี้ใหญ่จริงครับ หนามากนะครับ
ก็อยู่ในช่วง
ก็ตามเวลาครับประมาณสองทุ่มสามสิบเก้า
สองทุ่มครึ่ง
นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปที่
แต่ตัวนี้ผมเห็นแล้วอ่ะ
จุดพักนะฮะจุดพั
ตัวนี้ยาวจริงยาวสุดเปเลยฮะยาวสุดเปเลย
กของบ่อคนนนท์นะครับเพื่อที่จะเตรียม เอาขึ้นไปชั่งปลานะครับ ว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่นี่อันนี้ก็จากทีมงานของไอคิวฟิชชิ่งและน้ำกระจายนะครับช่วยๆกันนะครับผม
เตรียมชั่งน้ำหนัก ครับตบเด็กที่คนนนท์
ก็ เตรียมตัวนะครับลุ้นกันนะครับ
หนักมากครับตัวนี้ตัวใหญ่
น้ำหนักตัวนี้ใหญ่มากครับ
ยาวเลย
เต็มกระบะแน่นอน
โอ้ย ขยับยังมี 50กว่าแล้วนะ
ใหญ่ๆ ขนาดนี้
เอียงอยู่เอียงไม่ได้
ลุ้นกันต่อครับผม
น้ำหนักมันไม่เต็ม
เอาฮะเลขที่ออกเลขที่ออก เป็นไงครับเป็นไงครับ 59.8 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็ได้ เป็นอีกหนึ่งตำนานของคนนนท์ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของ Studio Fishing นะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ